ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ฟาดกลับเจ็บๆ ทนายเดชาสวนกลับ เต้มงคลกิตติ์ หลังรู้เตรียมแจ้งความเอาผิด ทนายเดชากิตติวิทยานันท์สวนกลับนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์หลังรู้เตรียมแจ้งความเอาผิด กลายเป็นประเด็นร้อนจากกรณีที่ทนายเดชากิตติวิทยานันท์ยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวสประธานกมธ.ปปช.สภาผู้แทนราษฎร เพื่อร้องให้สอบจริยธรรมร้ายแรง นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์มีพฤติกรรมข่มขู่ตนเองและเพื่อนทนาย ต่อมานายมงคลกิตติ์ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า กรณีนี้เป็นการกระทำความผิดดาบหนึ่ง แปดทับหกทับหกห้า ผมจะไปแจ้งความที่สน.บางโพ ดำเนินคดีตามม.สามสองแปด ม.สามศูนย์เก้า ม.สามเก้าสอง และมารยาททนายความ ทางด้านทนายเดชาสวนกลับทันทีแชร์โพสต์ดังกล่าวระบุว่า รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นการเปรียบเปยไม่ได้เป็นการข่มขู่ รู้อยู่แก่ใจแจ้งความเมื่อไหร่แฮชแท็กฟ้องกลับทันที พบกันที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกชอบคนกลางๆ ทั้งนี้มีข่าวว่าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทนายเดชาจะมีการนัดผู้สื่อข่าวมาแถลงกรณีนายมงคลกิตติ์จะแจ้งความผมที่สน.บางโพข้อหาข่มขู่หมิ่นประมาทที่สำนักงานรามอินทราซอย ห้าสิบสองทับหนึ่ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ